ขยับขึ้น1ขั้น อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งล่าสุดของทีมชาติไทย เดือนพฤศจิกายน 2025 ทีมชาติไทยขยับอันดับขึ้นมา1ขั้นจากการประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งประจำเดือนพฤศจิกายน 2025 โดยไต่จากอันดับ 96 ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 95 ของโลกพร้อมยืน1อาเซียนและยังคงรั้งอันดับ 15 ของทวีปเอเชียเช่นเดิมขณะที่ทีมอันดับ1โลกยังคงเป็นสเปน ส่วนญี่ปุ่นยังคงเป็นเบอร์1เอเชีย การประกาศดังกล่าวจัดทำโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่าซึ่งเผยแรงกิ้งล่าสุดในเดือนพฤศจิกายน 2568 ระบุว่าทีมชาติไทยมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นจากผลงานยอดเยี่ยมในช่วงเดือนที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้ไทยมี 1,235.36 คะแนนและหลังจากเก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกันด้วยการอุ่นเครื่องชนะสิงคโปร์ 3-2 และศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 5 ชนะศรีลังกา 4-0 ทำให้เพิ่มอีก 7.91 คะแนนรวมเป็น 1,243.27 คะแนนส่งให้ขยับมาอยู่อันดับ 95 ของโลก ด้านอันดับโลกภาพรวมทีมอันดับหนึ่งยังคงเป็นสเปนแม้คะแนนจะลดลงเล็กน้อยจาก 1,880.76 เหลือ 1,877.18 หลังทำผลงานชนะจอร์เจีย 4-0 และเสมอตุรกี 2-2 ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรป ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นยังคงครองตำแหน่งทีมอันดับหนึ่งของเอเชียและขยับจากอันดับ 19 ขึ้นมาอยู่อันดับ 18 ของโลกจากผลงานอุ่นเครื่องยอดเยี่ยมที่ชนะกาน่า 2-0 และโบลิเวีย 3-0 ส่งผลให้คะแนนเพิ่มจาก 1,645.34 เป็น 1,650.12 สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยชุดใหญ่จะกลับมารวมตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม 2569 โดยมีคิวลงสนามในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดสุดท้ายพบกับเติร์กเมนิสถานในวันที่ 31 มีนาคม 2569